สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pornsuta Phosri รหัส หกห้าศูนย์เก้าแปดศูนย์ นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้จะมาสอนเรื่อง digestive system ระบบย่อยอาหารค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น แปด part นะคะ part ที่ หนึ่ง จะเป็นปาก ฟัน ลิ้น part ที่ สอง ต่อมน้ำลาย part ที่ สาม คอหอย part ที่ สี่ หลอดอาหาร part ที่ ห้า กระเพาะอาหาร part ที่ หก ลำไส้เล็ก part ที่ เจ็ด ลำไส้ใหญ่ และ part สุดท้าย part ที่ แปด ค่ะ ตับและตับอ่อน เรามาเริ่มกันที่ part ที่ หนึ่ง นะคะ ปาก ช่องว่างในปากแบ่งออกเป็น สอง ช่อง คือกระพุ้งแก้มและช่องปาก กระพุ้งแก้มเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างริมฝีปากทางด้านหน้า ช่องปากคือช่องว่างที่อยู่ระหว่างฟันและเหงือกไปจนถึงคอหอย ฟัน เป็นอวัยวะเสริมที่ช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร มนุษย์เราจะมีฟัน สอง ชุด คือฟันน้ำนม ยี่สิบ ซี่ และฟันแท้ สามสิบสอง ซี่ โดยฟันกรามน้อยจะพบได้เฉพาะฟันแท้เท่านั้น ลิ้น เป็นอวัยวะกล้ามเนื้อที่ด้านบนจะสากและขรุขระ เนื่องจากมีปุ่มรับรสอยู่ส่วนทางด้านล่างของลิ้นจะเรียบและมีรูเปิดของต่อมน้ำลายใต้คาง และต่อมน้ำลายใต้ลิ้น มาเปิดลิ้นมีหน้าที่ช่วยในการเคี้ยวและกลืนอาหารค่ะ part ที่สองนะคะ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายมีขนาดใหญ่มี สาม คู่ ได้แก่ ต่อมน้ำลายหน้ากกหู ต่อมน้ำลายใต้คาง และต่อมน้ำลายใต้ลิ้น เซลล์ที่เป็นองค์ประกอบของต่อมน้ำลายมี สอง ชนิด คือ Serous cell ทำหน้าที่ผลิตน้ำลายใสที่มีเอนไซม์อะไมเลสที่ช่วยในการย่อยแป้งอยู่ และ mucous cell ที่ทำหน้าที่ผลิตน้ำลายลักษณะขุ่นและไม่มีเอนไซม์อะไมเลส ต่อมน้ำลายหน้ากกหูเป็นต่อมน้ำลายขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย ประกอบด้วย Serous cell ซึ่งผลิตน้ำลายใสเท่านั้น เนื่องจากเป็นต่อมน้ำลายที่อยู่นอกช่องปาก จึงต้องมีท่อมาเปิดกระพุ้งแก้มตรงข้ามกับฟันกรามบนคู่ที่สอง ต่อมน้ำลายใต้คางเป็นต่อมน้ำลายที่ผลิตน้ำลายได้ทั้งแบบใสและแบบขุ่น และผลิตน้ำลายแบบใสมากกว่า ดังนั้น ลักษณะทางจุลกายวิภาคของต่อมน้ำลายชนิดนี้จึงพบทั้ง Serous cell ติดสีเข้ม และ mucous cell ติดสีจาง และมี Serous cell มากกว่าค่ะ ต่อมน้ำลายใต้ลิ้น ต่อมที่ผลิต ต่อมที่สามารถผลิตน้ำลายได้ทั้งสองแบบ แต่ผลิตน้ำลายขุ่นมากกว่า ทำให้ลักษณะทางจุลกายวิภาคพบมิวคัสเซลล์ได้มากกว่าค่ะ เรามาถึง part ที่สามกันแล้วนะคะ คอหอยค่ะ คอหอยแบ่งออกเป็นสามส่วนคือ nasal pharynx oral pharynx และ larynx pharynx หลังจากการกลืนอาหารจะผ่านช่องปากมายัง oral pharynx และ laryngopharynx ค่ะ ค่ะ part ต่อไปหลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังของหลอดลม หน้าที่ต่อกระดูกสันหลัง เอ่อ มีหน้าที่ส่งต่ออาหารจากคอหอยไปยังกระเพาะอาหารค่ะ part ต่อมากระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีลักษณะเป็นถุงตัวเจ อยู่ใต้ชายโครงทางด้านซ้ายของช่องลม รับอาหารต่อมาจากหลอดอาหาร โดยปกติความจุของกระเพาะอาหารจะจุปริมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ที่ผนังด้านในของกระเพาะอาหารจะมีสันนูนในแนวยาวที่เรียกว่าลูกี้ที่จะช่วยให้กระเพาะอาหารสามารถขยายได้ถึง สี่ ลิตรค่ะ part ต่อมาเป็นลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการย่อยและดูดซึมอาหาร มีความยาวประมาณ สามถึงหก เมตร ที่ผนังด้านในจะมีรอยย่นที่มีลักษณะเป็นวง เรียกว่า พีซี ซิโครารี ลำไส้เล็กแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งจะเป็นลำไส้เล็กส่วนต้น ดูโอดินัม เป็นส่วนสั้นๆของลำไส้เล็กที่มีลักษณะโค้งเหมือนตัว ซี และไม่มีเยื่อแขวนลำไส้มายึดที่บริเวณส่วนโค้งของลำไส้ ส่วนนี้จะเป็นที่อยู่ของตับอ่อน ซึ่งทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหาร ส่วนที่สองจะเป็นเจจูนัม ลำไส้เล็กส่วนกลางจะถูกแขวนไว้กับผนังช่องท้องทางด้านหลัง โดยเยื่อแขวนลำไส้ที่เรียกว่า มีเซนทอรี ส่วนที่สามนะคะ ลำไส้เล็กส่วนปลาย เป็นส่วนที่ยาวที่สุดของลำไส้เล็ก และมีเยื่อแขวนลำไส้ มีเซนทอรีช่วยยึดลำไส้ Part ต่อมาเป็นลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่จะล้อมจะล้อมรอบลำไส้เล็กที่ขดอยู่ตรงกลางของช่องท้องมีลักษณะคล้ายตัวยูหัวกลับ แบ่งออกเป็นสามส่วนได้แก่ ซีกัม เป็นลำไส้ใหญ่ส่วนต้นที่มีลักษณะเป็นกระเปาะ โคลอนแบ่งออกเป็นสี่ส่วนตามทิศทางการเรียงตัว เรคตัมคือหรือไส้ตรง เป็นส่วนปลายทางด้านในของลำไส้ส่วนนี้จะมีขนาดเล็กลง ที่เห็นตามรูปเลยนะคะ Part สุดท้ายแล้วนะคะ ตับกับตับอ่อนค่ะ ตับเป็นอวัยวะภายในที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์ อยู่ที่บริเวณช่องท้องใต้ชายโครงขวาล่าง ต่อกับกระบังลม ตับมีหน้าที่หลายอย่าง เช่นการกำจัดสารพิษ ตับอ่อนนะคะ วางตัวอยู่ทางด้านหลังของกระเพาะอาหาร ส่วนหัวของตับอ่อนจะอยู่ในส่วนโค้งของลำไส้เล็ก ดูโอนิดัม ดูโอดีนัมค่ะ ที่เป็นรูปตัวซี และส่วนหางของตับอ่อนจะติดกับม้าม ตับอ่อนเป็นอวัยวะเสริมของระบบย่อยอาหารที่ทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยอาหารค่ะ ตามรูปนะคะที่เป็นสีเหลืองๆ เหลืองๆ กลมๆ กลมๆ ค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วกับระบบย่อยอาหารนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ